ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาคือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ เชื่อว่า SDGs คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่หลักการบนกระดาษ แต่คือภารกิจที่ต้องเกิดขึ้นในห้องเรียน ชุมชน และในหัวใจของทุกคน บริบทสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขมราฐ อำเภอริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว วัฒนธรรม ธรรมชาติ และวิถีชีวิตท้องถิ่น มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน รวมถึงเป็นพื้นที่ต้นแบบด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ด้วยบริบทของเขมราฐที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ซึ่งพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ และความสะอาดเป็นจุดขายสำคัญ โรงเรียนจึงมองเห็นโอกาสในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs โดยเฉพาะเป้าหมายที่ 11 เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน และเป้าหมายที่ 13 การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้เรียน ปัญหาของชุมชน และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง หน่วยงานท้องถิ่น และเครือข่ายภาคี โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวกับการจัดการขยะ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมชุมชนสะอาดอย่างยั่งยืน ด้วยบริบทของสถานศึกษาจากที่กล่าวมา โรงเรียนของเราจึงออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เด็กๆ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของตนเอง ภายใต้แนวคิด โรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ชุมชนสะอาด ขับเคลื่อน SDGs อย่างยั่งยืน โดยนำมาบูรณาการเข้ากับกิจกรรมในรายวิชาต่างๆ ทั้งวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกทักษะการคิด วิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติ และแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริง กิจกรรมที่นำมาบูรณาการในชั้นเรียนได้แก่ กิจกรรมแยกขยะสร้างโลก ที่นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการแยกขยะอย่างถูกต้อง และสื่อสารให้ครอบครัวปฏิบัติตาม กิจกรรมศิลปะการปัดติด ที่เด็กๆสร้างผลงานจากเศษวัสดุเหลือใช้ เช่น กระดาษ กล่องนม หรือถุงพลาสติก เป็นต้น กิจกรรมโมบายรักโลกจากฝาขวดน้ำ ซึ่งฝึกทักษะการออกแบบและการคิดสร้างสรรค์จากการนำมารีไซเคิลและนำไปสู่ผลงานที่เป็นประจักษ์ English for Waste Sorting ในวิชาภาษาอังกฤษ เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการแยกขยะ เช่น plastic, bottle, paper, can, bin, recycle และฝึกพูดประโยคง่ายๆ เช่น This is a plastic bottle. I put paper in the blue bin. กิจกรรมเหล่านี้ช่วยหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้เชิงวิชาการ ทักษะภาษาอังกฤษ และจิตสำนึกในการดูแลสิ่งแวดล้อม และความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างยั่งยืน นอกจากการบูรณาการในสถานศึกษาแล้ว โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนปลอดขยะ ภายใต้โครงการ การส่งเสริมการบริหารจัดการขยะให้กับสภาเด็กและเยาวชน จากความร่วมมือเล็กๆ กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ขยะที่ลดลง แต่คือจิตสำนึกใหม่ของผู้เรียน และการร่วมมือของชาวบ้านในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม จากความสำเร็จนี้ โรงเรียนวางแผนขยายผล สู่เครือข่ายสถานศึกษาโดยรอบ และสร้างศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนปลอดขยะ เพื่อแบ่งปันองค์ความรู้แก่ผู้อื่น เราหวังให้โรงเรียนเป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันของทุกคน เพื่อร่วมกันสร้างโลกที่สะอาดและยั่งยืน เพราะอนาคตเริ่มต้นจากวันนี้ และความยั่งยืนเริ่มต้นจากทุกคน ร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อโลกของเราและรุ่นถัดไป